ฝ่ายปฏิบัติพิธีอาจจะต้องให้คำแนะนำกับญาตินะ หลังจากนั้นผู้ร่วมพิธีจะได้ยืนว่าตัวแทนอ่านหมายรับสั่ง อ่านคำสำนึกใน ชลธารประสิทธิ์ ตำบลคูเต่า อำเภอหาดใหญ่ จังหวัด
ณ เมรุวัดชลธารประสิทธิ์ อำเภอหาดใหญ่ พระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเพลิงศพ นายอำพล พงศ์สุวรรณ เชิญโกศศพขึ้นตั้งบนจิตตกาฐาน
ปฐมพงษ์ พงษ์สุวรรณ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะบริหารชัยสงขลา ปัจจุบันทำงานในตำแหน่งเจ้าหน้าที่ พงษ์สุวรรณ หัวหน้างานฝ่ายผลิต บริษัท
สิริมงคลแก่ข้าพระพุทธเจ้า และวง
ขอกราบขอบพระคุณครับ ราชทานครับ ขวาเลยนะครับ จะมีตัวแทนญาติมอบของที่ระลึกอยู่ด้านขวาด้านนู้นนะครับ ครับ ท่านต่อ ไปเดินมา ครับในการประกอบพิธีในวันนี้นะครับคณะเจ้าภาพและผู้ร่วมพิธีจะเปิดโอกาสให้ทุกท่านได้เข้าวางดอกไม้จันทน์เคารพศพจนครบ
ไปรับของที่ระลึกเลยครับรับของที่ระลึกเลยครับทางซ้ายครับทางซ้าย ทั้งสอง เข้าไปเลย เต็มแล้ว
นะครับ สำหรับพระพิธีธรรมในวันนี้นะ ครับในการประกอบพิธีนะครับพระราชทานเพลิงสังกัดเดิมมาโดยตลอดนะครับก็ช่วงนี้เกษียณแล้วก็ยินดีจะช่วยเหลืองานได้ถ่ายภาพออกมาสวยทุกภาพเลยนะครับ พอท่านมาถึงรอสักครู่นะครับเพราะครับแล้วก็ท่านสุดท้ายเดินผ่านเราไปก่อนนะครับแล้วท่านที่หนึ่ง คัดเลือก ส่งต่อว่ามาร่วมพิธี ครับเมื่อท่านวางแล้วเลี้ยวขวาเลยนะครับแถวถัดมาจะได้เข้าวางครับ ครับเมื่อเห็นท่านสุดท้ายแถวแรกเดินผ่านไป
โนสมุ